อย่าให้อารมณ์ชั่ววูบของเรามาทำลายความฝันระยะยาวในชีวิตครับ แนวคิดนี้ได้มาจากเรื่อง Blue Eye Samurai นะ เป็นฉากที่พระเอกครับกำลังตามหาศาลเจ้าหนึ่งอยู่ เพื่อที่จะไปถามที่อยู่ของคนที่พระเอกจะไปล้างแค้นครับ เขาได้เดินไปเจอคนสำนักนั้นพอดีกำลังขี่ม้ามาเลย 3 คนครับ พระเอกครับก็เลยถามไปว่าเออรู้จักศาลเจ้านี้ไหมอยากไป แต่สิ่งที่ 3 คนนั้นทำครับก็คือกวนตีนพูดง่ายๆนะดูถูกพระเอกพูดจาไม่ดี เอาไม้ตีหน้าพระเอกแว่นเกือบหลุด ถ้าเราเป็นพระเอกเนี่ย skill ดาบโคตรดีครับ เราจะฆ่าไอ้สามคนนั้นเลยก็ได้ถูกไหมแต่ถ้าเราฆ่าสามคนนั้นปุ๊บครับ มันเหมือนการเปิดศึกกลางเมืองเลย เขาก็อาจจะโดนจับตัวตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ได้ แต่สิ่งที่พระเอกทำครับ เขาควบคุมความโกรธตัวเองไว้ครับ แล้วก็พูดดีๆกับสามคนนั้นว่า เออขอร้องเหอะอยากไปที่นี่จริงๆช่วยบอกทางให้หน่อย สุดท้าย 3 คนนั้นก็เลยบอกทางครับ แล้วพระเอกครับก็ได้ไปถึงศาลนั้นจริง ๆ ตามเป้าหมายหลักในชีวิตของเขาครับ ในชีวิตเราก็คล้ายๆกันนะ หลายครั้งครับเราอาจจะเสียโอกาสอะไรบางอย่างไป เพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ อย่างซันจิก็เคยเหมือนกันนะ เคยทำงานกับรุ่นพี่คนหนึ่งอยู่แล้วเขาก็แบบไว้ใจโยนงานให้บ่อยๆครับ แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ซันจิแบบกำลังเครียดเรื่องงานอื่นอยู่ด้วยครับ ก็เลยเผลอพูดจาไม่ดีใส่พี่เขาไปครับ สุดท้ายหลังจากนั้นครับซันจิก็เสียโอกาสการรับงานกับพี่เขาไปเยอะมาก เพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเออไม่ไว้ใจเราหรือว่าเออเราไม่น่ารักแล้วอะบางครั้งครับเราอาจจะทำดีมาตลอดนะ แต่เราทำเสียครั้งเดียวครับเขาจำเรื่องที่เราทำเสียครับเขาไม่ได้จำเรื่องที่เราทำดีมานาน ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องระวังมากๆครับ ความโกรธอะทำให้เราเสียโอกาสในชีวิตได้แบบเยอะจริงๆ